น้องตัวร้ายของนายตัวแสบตอนที่ 27 เพชรแท้มาที่บริษัทก็หวังจะเจอกับปัญญา แต่เขากลับเจอกับกมลแทน ตอนนี้กมลมีหน้าที่ประสานงานกับเขาแทนปัญญาทุกอย่าง เขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ หรือเพราะว่าปัญญาอยากจะมีเวลาให้กับคนรักของตัวเอง มันต้องเป็นอย่างนี้แน่ เชิญคุณที่ห้องทำงานผมดีกว่านะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปพบคุณพ่อคุณดีกว่า ฮะ ก็คุณรู้แล้วไม่ใช่เหรอครับ ว่าผมต้องทำงานร่วมกับคุณ ผมรู้แล้วคุณกมล แต่ผมว่าเรื่องงานไว้ที่หลัง ผมมีบางเรื่องที่ต้องคุยกับคุณพ่อคุณ ขอตัวนะครับ เพชรแท้เป็นผู้ดีทุกระเบียบนิ้ว รวมถึงการพูด การปฏิเสธ มันมองแล้วดูดีไปหมด แต่เขากลับไม่รู้สึกอย่างนั้น เหมือนเพชรแท้ไม่อยากร่วมงานกับเขา ภูธรมองชายหนุ่ม ที่เข้ามาหาเขา ดูเพชรแท้ มีสีหน้าที่เคร่งเครียด เชิญนั่งสิครับ ขอบคุณครับคุณภูธร ผมเริ่มแล้วกัน เพชรแท้ไม่อยากเสียเวลา เขาถามถึงปัญญา ว่าทำไมอยู่ๆถึงเปลี่ยนคนอื่นมาทำแทน แต่เป็นเพราะปัญญาเองอยากให้พี่ชายมาทำงานนี้ เพชรแท้ถึงกับขมวดคิ้ว คุณเพชรแท้ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือปัญญา ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมผิดเองตั้งแต่แรก รู้อยู่แล้ว ว่าเจ้าลูกคนนี้อดทนกับอะไรได้ไม่นานหรอกครับ ไม่จริงหรอกครับ คุณปัญญาเนี่ยเก่งมาก แล้วผมขอบอกซะตรงนี้เลย ว่าถ้าไม่ใช่ปัญญา ร่วมทำโปรเจกต์นี้กับผม ผมคงต้องขออนุญาตล้มโปรเจกต์นี้ ใจเย็นนะครับ คุณเพชรแท้ ภูธรไม่ยอมแน่ เพราะเขาลงทุนไปเยอะ หากล้มเลิกแบบนี้ เท่ากับพวกเขาลงทุนไปเสียเปล่า เพชรแท้อาจไม่มีผลกระทบอะไร แต่เขามีแน่ ใจเย็นๆนะครับ คุณเพชรแท้ ผมว่าเรื่องนี้เราคุยกันได้ ก็คุณดูไม่เป็นมืออาชีพเลยนี่ครับ ผมก็ไม่อยากจะคิดมาก แต่เรื่องนี้ผมปล่อยข้ามไม่ได้ คุณมีลูกชายอยู่สองคน เกิดวันดีคืนดี คุณเปลี่ยนอีกคนหนึ่งมาทำงานร่วมกับผมอีก แล้วผมจะทำยังไงล่ะครับ ผมก็ต้องปรับตัวใหม่ ต้องทำอะไรใหม่หมด มันไม่ง่ายเลยนะครับ ผมเข้าใจครับ ผมขอโทษครับคุณเพชรแท้ เอาเป็นว่าผมจะให้ปัญญากลับมาร่วมงานกับคุณแน่นอน ดีครับ ถ้าจะให้ดี ผมขอพรุ่งนี้เลย ได้ครับ พรุ่งนี้ผมจะให้ปัญญาไปที่รีสอร์ทครับ เมื่อได้คำตอบเป็นที่น่าพอใจ เพชรแท้ก็เดินทางกลับทันที ปัญญา ที่กำลังสบายอารมณ์ฟังเพลงเล่นเกมไปด้วย อยู่ๆพ่อก็เรียกเข้าไปพบ ปัญญาตกใจเมื่อเห็นสีหน้าของพ่อค่อนข้างเครียด มีอะไรเหรอครับคุณพ่อ ดูคุณพ่อแย่มากเลยนะครับอย่าทำอย่างนี้สิครับดูหน้าแก่ไปเยอะ ก็เป็นเพราะแกนั่นแหละ คุณเพชรแท้มาที่นี่เขาไม่พอใจ ที่อยู่ๆแกก็จะเปลี่ยนให้พี่ชายมาทำงานแทน โห อะไรกันครับ นี่เขามาโวยวายกับคุณพ่อเหรอครับ ไม่ใช่โวยวายอย่างเดียวเขาจะล้มเลิกโปรเจกต์ด้วย โหอะไรกันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ก็ใช่น่ะสิ พรุ่งนี้แกกลับไปทำหน้าที่เดิม ฮะ ให้ผมไปคุมที่รีสอร์ท ใช่แล้วพี่กมลล่ะครับ ไหนๆผมก็บอกพี่เขาไปแล้ว พี่เขาจะไม่เสียใจหรอครับ เรื่องนั้นฉันจะจัดการเอง แกทำหน้าที่ของแก หรือจะให้ล้มโปรเจกต์นี้ล่ะ คุณเพชรแท้น่ะเขาทำได้แน่ แต่ฉันก็ลงทุนไปเยอะ หรือแกจะชดใช้ให้ฉันล่ะ หากเขาล้มเลิกโปรเจกต์นี้ โห ผมจะเอาที่ไหนมาให้ครับ คอนโดพี่ชายเงินสดพี่ชายก็คงไม่ได้ครึ่ง แกว่าอะไรนะ ไม่มีอะไรหรอกครับ คุณพ่อ เมื่อกี้แกพูดเรื่องคอนโด เงินอะไร ไม่มีอะไรจริงๆครับคุณพ่อก็แค่เงินฝากของพี่โยธินที่มาฝากผมไว้เท่านั้นเอง โยธินเอาเงินมาไว้ที่แกเหรอ ครับ อุ้ย ลืมเลยพี่ชายไม่ให้บอก พูดแล้วก็มือปิดปากแต่มันสายไปซะแล้ว พ่อรู้เรื่องหมดแล้ว หมอนี่นี่มันร้ายชะมัดเลยเอามาไว้ที่แก ฮะ กลัวจะเข้าบ่อนหมดสิ คุณพ่อรู้ แกเห็นฉันโง่หรือไงปัญญา เปล่าครับ คุณพ่อก็ลืมมันไปเถอะนะครับ ฉันคงลืมไม่ได้แต่ฉันไม่พูดเรื่องนี้ก็ได้ ขอบคุณมากครับคุณพ่อ ถ้างั้นผมขอตัวนะครับ จะได้ไปทำใจเพื่อจะได้ไปทำงานกับเขา ถึงขั้นต้องทำใจเลยเหรอ ครับ เผอิญเรามีเรื่องกันนิดหน่อย มีเรื่อง ไม่เห็นคุณเพชรแท้บอกพ่อเลย ก็ผมมีเรื่องนิดหน่อยผมโกรธเขามากเขาก็โกรธผมนะครับ แต่นักธุรกิจอ่ะเขาจะมาบอกทำไมครับเกลียดใครเขาก็เก็บไว้ในใจเขาก็มาลงกับผมที่เป็นศัตรูจริงๆซะมากกว่า คุณพ่อไม่เกี่ยวเขาคงไม่บอกหรอก ฉลาดพูดนะแกเนี่ย และอย่าก่อเรื่องล่ะ คุณเพชรแท้เขาคงไม่ได้โกรธอะไรหรอก ไม่อย่างนั้นจะอยากร่วมงานกับแกทำไม ครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ ปัญญารู้ว่าต้องเจอกับเพชรแท้อีก ก็มานั่งถอนหายใจในห้องทำงาน ลำบากใจที่ต้องเจอกับเพชรแท้ รวมถึงลำบากใจ ที่ไม่รู้ว่าจะบอกโยธินยังไง เมื่อเขาเอาเงินของโยธินมาจ่ายให้กับพวกนักเลงไม่ให้มาก่อเรื่องที่รีสอร์ทอีก แค่รีสอร์ทไม่มีปัญหา พ่อก็จะสบายใจ ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเจ็บตัว แต่เรื่องที่ทำให้เขาไม่สบายใจ ก็คือโยธิน ถ้ารู้ว่าเงินหายไป เขาต้องแย่แน่ แต่ตอนนี้เสียงเคาะประตูรัวๆทำให้ปัญญาถึงกับสะดุ้ง เขารู้ว่าใครมาหา กมลพี่ชายนั่นเอง นี่แกหมายความว่ายังไง ไหนบอกว่างานนี้จะเป็นของฉัน แล้วแกเข้าไปคุยกับพ่อ พ่อบอกให้แกกลับมาทำงานเหมือนเดิม ใจเย็นสิครับ ปัญญาพยายามบอกพี่ชายให้ใจเย็นๆ ยกมือห้ามพี่ชายเอาไว้ เพื่อไม่ให้เข้ามาใกล้ เขาก็กลัวว่าพี่ชายจะเข้ามาทำร้ายตัวเอง ทำไม แกกลัวซะเหรอ ไม่กลัวได้ไง พี่ขยับแขนขยับขาขนาดนั้น ผมตัวนิดเดียว เกิดพี่ทำอะไรผมอ่ะ ผมกระเด็นไปติดข้างฝาแน่ นี่แกคิดว่าฉันร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ แต่พี่ก็น่ากลัวนี่ครับ งั้นแกมานั่งคุยกับฉันตรงนี้ ครับ ปัญญา ค่อยๆเดินมานั่งข้างๆพี่ชาย บนโซฟาที่มีอยู่ตัวเดียว อย่างกล้าๆกลัวๆใจเย็นนะครับพี่ ฉันกำลังพยายามอยู่ ไหนแกอธิบายมาสิ ปัญญาอ้างว่าเป็นคำสั่งของพ่อ เพราะเพชรแท้จะล้มเลิกโปรเจกต์นี้ หากเขาไม่ทำงานร่วมด้วย กมล กับโกรธมากขึ้นไปอีก เขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไม หรือปัญญาจะมีความสามารถมากกว่าเขา ถึงได้อยากร่วมงานกับปัญญา แต่มันเป็นไปไม่ได้เลย นี่แก ฉันถามจริงๆเหอะ แกมีอะไรกับคุณเพชรแท้หรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีจริงๆ แล้วคุณเพชรแท้ล่ะ มีอะไรกับแกไหม ไม่รู้สิ เขาอาจจะแอบชอบผมก็ได้ ปัญญาพูดแล้วก็หัวเราะ ทำให้กมลถึงกับถอนหายใจออกมา คนกำลังเครียดๆอยู่ จะมาพูดเล่นอยู่ได้ ก็ผมไม่รู้ ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนี่ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าหมอนั่นคิดยังไงกันแน่ หรือว่าดูถูกฝีมือของฉัน ไม่ใช่หรอก พี่อะไม่ทำงานกับเขาก็ดีแล้ว เขาเจ้าอารมณ์เจ้าบงการ เรื่องมากด้วย อย่างนั้นเลยเหรอ ก็ดูเขาสุภาพดีนะ โอ้ยตัวจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลย ปัญญายังเมาส์ต่อต่างๆนานาว่าเพชรแท้ขี้เหนียวด้วย แล้วก็เอางานบริษัทของตัวเองมาให้เขาช่วยทำ กมลไม่อยากจะเชื่อ แต่ปัญญาจะโกหกเขาไปทำไม แต่มันก็น่าแปลก ด้วยความสามารถของปัญญาจะช่วยงานอะไรเพชรแท้ได้ แต่ถึงยังไงเขาก็เลือกที่จะเชื่อปัญญา ขอโทษนะครับ เรื่องนี้ นายเพชรแท้ผิด เป็นเพราะเขาเรื่องมาก ฉันเข้าใจแล้ว ฉันไม่โกรธแกหรอก แต่ อะไรครับ หลังเลิกงานวันนี้ แกต้องไปที่คอนโดฉัน โห ติดใจฝีมือทำอาหารของผมใช่ไหมล่ะ เปล่า แกไปจัดการคอนโดของฉันให้กลับมาสู่สภาพเดิม เพราะนั่นมันห้องที่คอนโดฉัน ไม่ใช่ห้องครัวของแก ปัญญายิ้มแห้ง หลบสายตาของพี่ชาย เพราะความรีบร้อนทำอาหารเมื่อเช้านี้ ทำให้ห้องพี่ชายเละไปสักหน่อย แต่เขาก็ยอมรับว่ามันอาจจะไม่หน่อยสำหรับพี่ชาย เพชรแท้ยังคงหงุดหงิด แต่เขาก็โทรไปหาปัญญาอีก ปัญญาถึงกับสะดุ้ง เมื่อเห็นชื่อของเขาอยู่ตรงหน้าจอของโทรศัพท์ เขาถึงกับจ้องเขม็ง มันยังไม่จบอีกเหรอ กมลก็เพิ่งออกไปมาคู่ นี่จะเพชรแท้อีก แล้วคราวนี้เขาจะเจออะไร แต่เขาก็ต้องรับสายนี้ ฮัลโหลหวัดดีสุดหล่อ ไม่ต้องทำมาพูดดีเลย คิดจะหนีฉันอย่างนั้นเหรอ หนีอะไร เปล่าซะหน่อย ปัญญาพูดแล้วก็ยกหูโทรศัพท์ออกห่าง เพราะเสียงพูดของเพชรแท้เหมือนตะโกนซะมากกว่า ถ้าขืนอยู่ใกล้ มีหูแตก เพชรแท้ว่าเขาว่าอยู่กับผู้ชาย ถ้าอยากอยู่ด้วยกันมากนัก ก็เลิกโปรเจกต์นี้ไปซะ เพราะเขาเองก็ไม่อยากทำแล้วเหมือนกัน ปัญญาก็งง อยู่ๆมาว่าเขาอย่างนี้ทำไม มันเรื่องอะไรกัน ผู้ชายที่ไหน หรือเพชรแท้จะสับสน แล้วพูดผิด แต่ผิดที่มาพูดกับเขานี่แหละ ปัญญายังงงอยู่ แต่ก็บอกขอโทษเพชรแท้ไป ไม่ต้องมาขอโทษฉัน เรื่องนี้มันไม่จบแค่นี้แน่ เจ้าอะไรอีก ผมขอโทษคุณแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เจอกัน คุณไม่ต้องคิดมากหรอก คุณรู้ไหมว่าวันนี้ผมโดนใครดุไปบ้าง ไหนจะพ่อ พี่ชายว่าคุณอีก ผมปวดหมองไปหมดแล้วเนี่ย ฉันเองก็เหมือนกัน โธ่คุณ ถ้าคุณปวด ผมปวด ถ้าเราไม่ทะเลาะกัน เราก็น่าจะหายนะคุณ เฮ้อ พูดง่ายดีนี่ ดูเหมือนเรื่องนี้มันจะไม่จบง่ายๆ ปัญญาแกล้งทำสายหลุดแล้ววางสายเข้าไป อยู่ไม่ได้แล้ว ระเบิดต้องมาลงที่ฉันแน่ โอ้ยปวดหมอง ปัญญาคิดจะหนีไปที่คอนโดของกมล แต่ที่ไหนได้เขากลับเจอเพชรแท้ที่หน้าบริษัท แปลกใจที่เขายังอยู่ที่นี่ เขามาเจอพ่อได้สักพัก ควรจะกลับไปแล้วนี่นา เพชรแท้เดินเร็วๆแล้วมาคว้าแขนของปัญญา จะไปไหน คิดหนีฉันอย่างนั้นเหรอ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อยู่ได้ยังไง ฉันก็ย้อนกลับมาไง เขาย้อนกลับมาเพราะแน่ใจว่าปัญญาอยู่ที่บริษัท เขามีเรื่องสำคัญจะคุยหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องผู้ชายคนนั้น ปัญญานั่งเงียบอยู่บนรถของเพชรแท้ เพชรแท้เปิดประเด็นทันที ถามเรื่องผู้ชายคนนั้นที่ไปกินข้าวด้วย เป็นเรื่องส่วนตัวแต่เขาควรรู้ เพราะเรื่องส่วนตัวเรื่องนี้จะทำให้งานของเขาเสีย มันไม่เห็นเกี่ยวกันเลยคุณจะรู้ไปทำไมว่าเขาเป็นใคร ฮะ ทำไมฉันจะรู้ไม่ได้ ในเมื่อไอ้บ้านั่นน่ะ มันกำลังทำให้คนบางคน ไม่เป็นอันทำอะไรแล้วงานของฉันก็เสีย รีสอร์ทนั่นน่ะ จะล้มเลิกใช่ไหมไม่ มันไม่มีอะไรเลยคุณ และอย่างผมก็ไม่ได้หลงใคร คนนั้นน่ะผมบอกก็ได้ ก็พี่กมลนั่นแหละ ไม่ใช่ผู้ชายที่ไหนหรอกไม่ใช่คนรักของผม คุณเลิกเข้าใจผิดได้แล้ว เพชรแท้มองเหมือนไม่เชื่อ ทำให้ปัญญา จะพาเขาไปที่คอนโดด้วยเพราะเขากำลังจะไปที่คอนโดของกมลอยู่พอดี เพชรแท้เชื่อเขาแค่มาส่งปัญญาที่หน้าคอนโด ปัญญาลงรถ แต่ไม่คิดว่าเขาจะลงรถมาด้วย อ้าวคุณจะขึ้นไปกับผมเหรอ เปล่า ฉันแค่จะถามว่าคืนนี้นอนที่นี่เหรอ ก็ยังไม่รู้เลย บ้านมีทำไมไม่นอนอ้าวคุณนี่คุณว่าผมเหรอ ฉันก็แค่พูดลอยๆไม่ได้ว่าใครซะหน่อย แหมถึงผมจะไม่ค่อยฉลาดนะแต่ผมก็รู้นะว่าคุณว่าผมเนี่ย ฉันว่าที่ไหนคำไหนที่ฉันว่า เออผมมาเถียงคุณไม่ชนะหรอก นี่คุณเพชรแท้ คุณน่ะใจเย็นหน่อยได้ไหม ผมปวดหัวจริงนะคุณ ปวดหัวจริงเหรอ อย่ามาแกล้งดีกว่าฉันไม่เชื่อหรอก โอ้ย ช่างเถอะ คุณนี่เป็นคนแรกเลยที่ทำให้ผมปวดหัวได้ ปัญญาส่ายหัวเหมือนกับเอือมระอาเพชรแท้ซะเต็มที ก่อนที่จะเดินขึ้นคอนโดไป เพชรแท้ถึงกับมองตามตาขวาง เจ้านายจะกลับกันเลยไหมครับ ก็กลับสิจะอยู่ทำไมวะ โยถึงกับทำตัวไม่ถูกก็เห็นเจ้านายเอาแต่จ้องคิดว่าจะเดินตามขึ้นไปด้วยสรุปเขาผิดอีก แล้วเจ้านายก็ดูท่าจะโกรธมาก เดาได้เลยว่า ปัญญาต้องเจออะไรเยอะในวันพรุ่งนี้แน่ ปัญญาขึ้นมาบนห้องแต่ไม่คิดว่า จะเจอเมธีที่หน้าห้องของโยธิน ซึ่งมันเป็นห้องติดๆกัน มาทำไมเนี่ย ก็ฉันมาห้องพี่ชาย มันผิดตรงไหน ผิดสิ เพราะฉันจะไม่ให้แกเข้า โอ้ย ฉันก็ไม่ได้อยากจะเข้าซะหน่อย นี่แก อย่ามาเล่นลิ้นกับฉันนะ แกคิดว่าแกเป็นน้องของโยธิน แล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไรแกเหรอ โอ้ ฉันก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น ดูปากฉันนะ ฉันมาห้องพี่กำมล ไม่ใช่ห้องพี่โยธิน เมธีถึงกับหน้าแตก มองปัญญาด้วยความไม่พอใจ เมื่อปัญญาเปิดเข้าไปในห้องของกมล เขาก็เดินตามเข้ามา นี่ แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าห้องนี้อ่ะเป็นห้องของพี่ชายโยธินเหมือนกัน รู้แล้วไงอ่ะ รู้แล้วยังจะ พูดอะไรบื้อๆออกมาอีก นี่แกว่าฉันโง่เหรอ ฉันว่าบื้อต่างหาก เรานี่ไม่ไหวจริงๆ ปัญญาพูดพร้อมกับส่ายหน้า แล้วก็ถูกเมธีทำร้าย แล้วก็ว่าปัญญาปัญญาอ่อน ปัญญาโกรธมาก แต่เขาสู้เมธีไม่ได้ ก็เลยนอนเจ็บอยู่ที่พื้น เมธีมองอย่างสะใจ เป็นไง หายปัญญาอ่อนเลยสิ ฉันไม่ได้ปัญญาอ่อนนะ ปัญญาพูดพร้อมกับน้ำตาคลอ มือจับแก้มของตัวเองที่เจ็บ มันระบมและมีเลือดออกด้วย ฮะ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกโยธินเด็ดขาด ถ้าแกบอกเรื่องนี้กับโยธินแล้วก็ ฉันจะเอาทุกอย่างที่ฉันให้โยธินไปกลับคืนมาให้หมด หมายความว่ายังไง โยธินเอาเงินของเมธีไปลงเล่นการพนันตั้งเยอะ ปัญญาไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนั้น พี่ชายคบกับเมธีอยู่ หากพี่ชายรู้เรื่องนี้แล้วบอกเลิกเมธีแล้วก็ เมธีจะไม่ยอมจบเรื่องนี้ง่ายๆ หากปัญญาเลือกที่จะเงียบให้เขาได้รักกับโยธินต่อไป เขาก็จะยอมลืมเรื่องนี้ซะ ปัญญามองอย่างเอาเรื่อง เขาเจ็บขนาดนี้แล้วจะแก้ตัวกับคนอื่นว่ายังไง ใครจะเชื่อว่าเขาสะดุดขาตัวเองล้ม หากพูดไปแบบนั้น ฉันจะชดใช้ค่าเสียหายให้กับแก อ้อ ค่าเสียหายก็คงไม่ใช่ ค่าเจ็บตัวก็แล้วกัน ฉันไม่ใช่กระสอบทรายนะ ยังจะมาปากดีอีก ไม่พูดแล้วก็ได้ งั้นก็จ่ายมา เมธียิ้มเยาะควักเงินจำนวนหนึ่งให้กับปัญญาไป แต่ก็อดแปลกใจไม่ได้ ทั้งโยธินและปัญญาทำเหมือนไม่มีเงิน ทั้งๆที่เป็นทายาทนักธุรกิจพันล้าน เป็นไปได้เหรอ ที่เขายอมลงทุนขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะตระกูลที่ร่ำรวยของเขา ยังไงยังไงเขาก็ต้องจับโยธินให้ได้ ต้องไปเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลนี้ รวยอยู่แล้วก็อยากรวยมากขึ้นไปอีก เขาอยากสบายไปทั้งชาตินี้และชาติหน้า เป็นเพราะแบบนี้เขาจึงตามใจโยธินไปซะทุกอย่าง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือไม่ดี